สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเกิดมาHealthนะครับ รายการที่นำเกร็ดสุขภาพนะครับ มาบอกเล่าสู่กันฟัง แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ง่ายๆที่บ้านนะครับ วันนี้คุณอยู่กับแชมป์รัฐพลโสพลธรรมกิจครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 5 แล้วนะครับสำหรับ EP นี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องฉลากโภชนาการนะครับ Nutrition Information หรือ Nutrition Fact ที่เวลาเราไปซื้อของในตลาดในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เราก็จะเห็นเจ้ากรอบสี่เหลี่ยมนะครับที่ข้างในมีข้อมูลละเอียดละเอียดยิบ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 เลยนะฮะเราก็บอกว่าเราเนี่ยอ่านไปดูก็ไม่รู้เรื่องนะครับมันเกี่ยวกับอะไรวันนี้เราเอาเรื่องนี้มาคุยกัน แล้วจะได้รู้ว่าเจ้า Nutrition Fact หรือฉลากโภชนาการเนี่ยนะครับมันสามารถช่วยให้เรานะมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับผมก็เจ้าฉลากโภชนาการนะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วมันคือฉลากมันก็คือป้ายเล็กๆเล็กๆนะครับที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนั่นเองนะฮะ เพราะว่าทำไมต้องใส่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เวลาเราซื้อของนะเราไม่รู้จักผู้ผลิตเลยเราไม่เคยเห็นเลยว่าเขาแบบผลิตยังไงอะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้น Product เนี่ยครับที่อยู่ในตลาดในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยกฎหมายก็กำหนดนะฮะว่าบางชนิดเนี่ยจะต้องมีฉลากโภชนาการแปะอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นฉลากโภชนาการเนี่ยก็มีอยู่หลายแบบด้วยกันนะครับแบบแรกนะครับก็คือจะเป็นแบบยาวๆนะครับง่ายๆเลยเรียกว่าแบบมาตรฐานนะก็จะมีชนิดนะครับรายละเอียดชนิดและปริมาณของสารอาหารที่มีอยู่ในนั้นๆนะครับกฎหมายก็กำหนดไว้ว่า15ชนิด15ปริมาณสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายนะครับแบบที่2เขาเรียกว่าแบบย่อๆนะครับย่อๆย่อๆก็แปลว่าสั้นๆนั่นเองนะครับก็จะเป็นสั้นลงมาหน่อยนะครับต่างจากแบบมาตรฐานแบบแรกก็คือรายละเอียดจะน้อยลงมานิดนึงเพราะว่าสารอาหารบางอย่างเนี่ยมันน้อยมากนะครับน้อยมากจน คิดว่าเอามาใส่เนี่ยก็จะเกิดความสับสนนะครับน้อยเกินไปก็ย่อลงไปให้เหลือเอาเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นเองนะครับแล้วก็แบบที่3นะครับที่ทุกคนจะเห็นอยู่ด้านหน้าผลิตภัณฑ์ของขนมต่างๆนะของขบเคี้ยวหรือว่าเยอะแยะอะไรมากมายพวกช็อกโกแลตเลยนะครับก็กฎหมายก็กำหนดให้สินค้าบางชนิดเนี่ย มีนะครับฉลากโภชนาการแบบย่อเรียกว่า GDA นะครับ GDA หรือฉลากหวานมันเค็มนั่นเองแล้วพอรู้แล้วเนี่ยมันดียังไงนะครับอ้าวก็ดีแน่นอนเพราะว่าเวลาดูนะครับคนที่ต้องการสารอาหารบางอย่างเป็นพิเศษนะครับหรือคนที่ไม่ต้องการสารอาหารบางอย่างนะครับก็สามารถเลือกได้แล้วก็สามารถเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ได้ระหว่าง2อย่าง3อย่างเราเลือกที่ไหนนะเราก็เลือกที่ฉลากผลิตภัณฑ์นี่แหละยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างคนที่มีความเสี่ยงนะครับหรือว่ามีน้ำตาลในเลือดเยอะนะครับหรือเป็นเบาหวานนะครับเขาก็ควรระวังระดับน้ำตาลในเลือดถูกไหม นะครับคนที่มีความเสี่ยงเป็นโรคไตนะครับหรือว่าความดันโลหิตสูงนะครับ ก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยงโซเดียมถูกไหมอาหารที่เค็มจัดๆนะครับโซเดียมนั่นเองก็ สามารถดูได้ในฉลากโภชนาการได้ หรือคนที่เป็นไขมันในเส้นเลือดคอเลสเตอรอลสูงนะครับเราก็สามารถพลิกดูในฉลากโภชนาการได้ว่าเฮ้ยอันนี้มันคอเลสเตอรอลสูงนะเราไม่ควรจะกินอาหารนี้เข้าไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโซเดียมไขมัน น้ำตาลใช่ไหมครับหรือพลังงานต่างๆเนี่ยที่ใส่เข้ามาแล้วผ่านร่างเราไปเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีโรคหรือไม่มีโรคก็ต้องระวังอยู่ดีทุกคนว่าไหมแต่ก่อนที่เราจะไปลงภาคสนามกันนะครับเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ย limit ในแต่ละวันเนี่ยที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้ว่าเฮ้ยแต่ละวันเนี่ยนะควรจะได้รับสารอาหารบางอย่างเนี่ย ไม่เกินเท่าไหร่ ไม่เกินเท่าไหร่เนี่ยสำคัญนะอย่างเช่นนะครับน้ำตาลนะครับ เราเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยก็โดยเฉลี่ยนะไม่เกิน6ช้อนชา ช้อนชาหนึ่งก็4กรัมเพราะฉะนั้น6ช้อนชา6 4 24ก็24กรัมต่อวัน24กรัมต่อวันจำไว้ก่อนนะและอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งก็อยู่ในฉลาก GDA นั่นเองก็คือโซเดียมนะครับโซเดียมเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่แค่ที่เกลือเค็มๆนะมันอยู่ในผงปรุงรสด้วยและใครขนมปังก็มีโซเดียมแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอยู่ในผงฟูเจ้าผงฟูที่ทำให้ขนมปังหรือเค้กฟูขึ้นมาเนี่ยก็มีโซเดียมอยู่เยอะมากเลยแหละครับแล้วก็บ้านเราก็กำหนดนะฮะว่าปริมาณนะครับต่อวันไม่ควรเกินแต่ละคนนะครับ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันก็รู้เท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับในการเลือกนะครับจบแล้ว ยังนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปเดินดูตัวอย่างในซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะครับ
A few moments later.
เดินผ่านตู้เย็นนะครับก็ไม่ลืมที่จะแวะดูนะครับปกติที่เราทานนมกันเนาะเราก็มักจะอยากจะได้ โปรตีนถูกไหมครับคราวนี้เรามาพลิกดูนิดนึงว่าการกินนมเนี่ยครับจะได้โปรตีน ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับเรามาดูรสกาแฟนะครับนมรสกาแฟเราเปิดไปดูปุ๊บนะครับก็อ๋อนะครับ1หน่วยบริโภคเนี่ย1แก้วนะครับ1แก้วนะครับเพราะฉะนั้นขวดนี้เนี่ยก็ได้ทาน4แก้วนะครับถ้า4แก้วเนี่ย1แก้วได้180กิโลแคลอรี่ถ้าเราทาน1ขวดเลยก็เอา180คูณ4เข้าไปก็จะเป็นพลังงานทั้งหมดก็เยอะเหมือนกันนะเยอะกว่าการทาน ข้าวกับข้าว1มื้ออีกนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะโปรตีน5กรัมต่อ1แก้วนะครับแต่ว่านะครับเรามาดูอีกทีนะครับน้ำตาล19กรัมเลยนะครับถ้ากินทั้งขวดเนี่ยก็เอา19คูณ4เข้าไป น้ำตาลเยอะเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราดื่มนมนะครับตอนแรกเราคิดว่าจะได้โปรตีนใช่ไหมครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้น้ำตาลไปมากกว่าโปรตีนเยอะเลยแหละข้างๆกันนะครับก็คือน้ำผลไม้ 100% นะครับเป็น juice นะครับอันนี้เราหยิบขึ้นมาเป็น Apple Juice เราก็จะเห็นฉลาก GDA ข้างหน้าเห็นไหมนะครับฉลากหวานมันเค็มก็อยู่ข้างหน้าเลยอันนี้เป็นน้ำแอปเปิล 100% นะครับหลายๆคนชอบดื่มแทน มื้อเย็นนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะดีต่อสุขภาพนะครับก็อยากจะลดน้ำหนักใช่ไหมก็ไม่ได้ทานข้าวมื้อเย็นนะครับแต่ว่าเรามาทาน น้ำผลไม้แทนนะครับเราพลิกดูข้างหลังนะครับ1กล่องนะครับก็1หน่วยบริโภคได้พลังงานทั้งหมด150กิโลแคลอรี่แต่ที่สำคัญนะครับโอ้โหมาจากน้ำตาลถึง35กรัมเลย ก็เกิน limit นะครับจากปกติเราทานแค่ 24 กรัมต่อวันใช่ไหมโอ้อันนี้มันเกินโควต้าไปไกลเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทานอันนี้แทนมื้ออาหารนะเราก็จะแบบได้น้ำตาลไปแทนในขณะที่ โปรตีนนะครับไขมัน ก็ไม่ได้เลยอย่างนี้เราสามารถขาดสารอาหารได้นะครับเดินถัดไปนะครับเราก็เจอสินค้าอีกประเภทหนึ่งซึ่งอยู่โอ้โหคู่ตัวผมมามากเลยนะครับผมทานบ่อยมากนะครับตอนที่เรียนอยู่ที่แล้วก็พักอยู่ที่หอพักนะครับนะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเองนะครับแล้วก็รสคุ้นเคยกันดีแล้วเราพลิกไปดูฉลากโภชนาการข้างหลังนะครับนะฮะ1หน่วยบริโภคนะครับก็คือ1ถ้วยนั่นเองนะครับให้พลังงานทั้งหมด280กิโลแคลอรี่ก็เหมือนข้าว1จานนะครับพร้อมกับข้าวเลยนะฮะแล้วก็ สิ่งสำคัญที่ทุกคนมาดูนะครับได้โปรตีน6กรัมเลยนะ ถือว่าดีเลยนะฮะไขมัน12กรัมนะครับแล้วก็มาดูอีกทีมีใยอาหารด้วยนะครับน้ำตาล4กรัมแต่ที่ต้องโฟกัสนิดนึงก็คือนะครับโซเดียมอีกแล้วนะครับก็ เพราะว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็จะมี ผงปรุงรสเยอะเนาะนะครับโซเดียม 1,800 มิลลิกรัมซึ่งนะครับก็เท่ากับ 90% ของโซเดียมทั้งวันแล้วนะเพราะฉะนั้นเวลาทานนะครับคนที่มี concern นะครับเรื่องโซเดียมสูงเนี่ยก็ต้องระวังกันนิดนึง นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ กุ้งใหญ่พิเศษเลยนะครับบะหมี่เกี๊ยวกุ้งเมื่อกี้ก็เป็นแห้งๆเนาะอันนี้มาเป็นน้ำๆนะครับก็ เราพลิกดูนะครับปุ๊บ เราเห็นฉลากโภชนาการที่เรียกว่า GDA ก่อนเลยฉลากหวานมันเค็มเนาะดูง่ายๆนะครับอันนี้ก็1ถ้วยนะครับไม่ต้องแบ่งเลยนะครับให้พลังงานทั้งหมด240กิโลแคลอรี่นะครับก็ได้น้ำตาล3กรัมนะครับไขมัน2กรัมแต่ที่สำคัญเตะตาอีกแล้วนะครับอาหาร frozen food หรืออาหารแช่แข็งเนี่ยมักจะมีปริมาณโซเดียมสูงนะครับอันนี้เท่ากับ 1,910 มิลลิกรัมนะครับก็โอ้โหอย่างที่บอกเนาะเมื่อกี้ก็ 2,000 มิลลิกรัมโซเดียมต่อวันอันนี้ก็เกือบเต็มนะครับก็ 96% เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอาหารที่มีโซเดียมเยอะอีกนิดนึงนะครับคนที่เป็นโรคไตความดันโลหิตสูงหรือคนที่ ดูแลเรื่องสุขภาพก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเดินถัดมาอีกนิดหน่อยนะครับอันนี้เราก็เป็นอีกอันนึงที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับไม่ว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าในร้านสะดวกซื้อเนาะ ชาเขียว green tea นะก็มีรสให้เลือกมากมายเราวันนี้เราหยิบรสนี้ขึ้นมาดูนะครับก็1ขวดนะครับเราหันดูฉลากโภชนาการนะครับ1หน่วยบริโภคก็คือ1ขวดนั่นเองได้พลังงานทั้งหมด170กิโลแคลอรี่ก็ถือว่าเยอะเลยแหละก็สิ่งที่ดูต่อไปก็คือว่า ได้น้ำตาลไป37กรัมนะครับซึ่งน้ำตาลแต่ละวันเนี่ยมันก็ควรจะไม่เกิน24กรัมแต่ว่าอันนี้ขวดเดียวเนี่ยก็เกินโควต้าน้ำตาลของพวกเราไปแล้วแหละเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะ คุมน้ำตาลนะครับหรือว่าลดน้ำหนักนะถ้ายังทาน น้ำตาลเยอะแบบนี้เนี่ยน้ำหนักก็จะไม่ลงนะ กลับมาแล้วนะครับ เอาไปออกภาคสนามมานะครับเป็นไงทุกคนได้รู้แล้วว่า ฉลากโภชนาการเนี่ยพออ่านแล้วมีประโยชน์มากๆเลยนะสามารถเทียบได้เลยว่าเราจะเลือกสินค้าประเภทไหนจะกินอันไหนดีจะรับอะไรเข้าสู่ร่างกายดีสำหรับ EP นี้ครับก็ลากันไปก่อนแต่ว่านะครับก่อนที่จะจากกันนะครับก็ถ้าชอบอะไรนะก็ฝากคอมเมนต์นะครับกด subscribe กดไลค์แล้วก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะครับอยากจะรู้เกร็ดสุขภาพเรื่องอะไรก็สามารถบอกคอมเมนต์มาได้เลยนะครับทีมงานก็จะไปหามาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับ EP นี้ก็ bye bye ไปก่อนนะคะ